ตอนนี้เราก็อยู่อุตรดิตถ์นะฮะ อยู่กับหลานชายนะฮะ วันนี้เราจะไปไหนกันเอากัส
ไปจับปู
เอามาทำอะไร
วิ่งกินครับ
โอเค เดี๋ยวไปรับชมกันนะฮะวันนี้ เราอยู่กันที่จังหวัดอะไร
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อำเภอ
พิชัย
ตำบล
และอ้อย
เออที่นี่มีแต่
ปู
บ้าแล้วมีแต่นา
เออใช่ใช่ลืมลืม
<laughs> นี่ฮะที่นี่มีแต่นานะฮะ นี่ก็จะเป็นบ้านนะ นี่เดี๋ยวเราไปรับชมกันฮะ ก็ ใครที่ รับชมอยู่ก็ฝากกดติดตามกับพวกเราด้วยนะครับ ช่องทอมEsyFishนะฮะ แล้วก็หลานชายนะฮะ ออกัส ดานน้องโด่งนะฮะ บาย
กันต่อ
นี่ฮะ จะไปหลวงปู่กันมา
อุ้ย ลุ้นนะอันเนี้ย
มันเปลี่ยนใหม่นะมัน ถุงมือไม่ได้เอามาเมื่อกี้ไม่รู้ด้วย บอกว่าเซียน ถอดเสื้อละ เซียนถอดเสื้อ
เอาดิสู้แล้ว
ไหน โอ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย รายการดูหน่อยดิโชว์หน่อยดิ โอ้ย นี่มืออุ้ยตัวใหญ่ โอ้โห
ลองมือสองทีครับพี่น้อง
นี่ นี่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 ตัวใหญ่ล้างน้ำดูหน่อยดิ
เดี๋ยวล้างน้ำให้ดู
คัด มันนี่มือไปกี่ที
สองที
โอ้โห
งะสองเมนู
กว่าจะได้ตัวนะสุดยอดเลย
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากอะล้างก่อนนู่นน้ำเองอยู่นู่นนะ อืมเอาดูหน่อยดิ ล้างสะอาดดูหน่อยดิ ไหน
นี่อ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ฮะตัวนี้ตัวอะไรตัวเมีย
ตัวเมียครับ
โดนไปกี่ดอก
สองดอก
<laughs> โอเค
คุ้มค่ากับการที่ดึงนานมาก
ไหนดูดิดูดิดูดิโอ้ยปูนาตัวใหญ่นะนี่เด็กงมปูนะฮะดูตัวที่สองกันของหลานชายนะตัวนี้ตัวเล็กไหม
น่าจะดูจากรู
อ่า มานี่รูปู
อุ้ย
อุ้ย
โอ้รูมันโตอยู่
ปูโตอยู่นะ
แต่ไอตัวนี้เอาง่ายอะ
อ่ะลองดูดิ
เอาง่ายกว่า
ตอนนี้ขุดปูนานะฮะเมื่อกี้น้องหลานชายบอกว่าตัวเล็กฮะพอล้วงเข้ามาตัวเบลอเลย เอ้ย
อืมลงไปแล้ว
เอ้ย
รูเล็กมาก
รูเล็กนะฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมาให้จับเลย
เฮ้ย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 
เอ้ยเอาออกไม่ได้ หลุดมือซะก่อน
เอาแล้ว ลุ้นครับ
เอา มาติมาติลุ้นลุ้น
มาเอาแล้วมาลุ้นมาลุ้นฮะ
ยังยัง
ยางมียางด้วยฮะ
วิ่งเข้ามือวิ่งเข้ามือเดี๋ยว
อืม
ขอขุดก่อน
ขุดเลยก่อนฮะ เอ้ย เตรียมก็ไม่ได้มาด้วยมาแต่มือไปไงได้แล้วใช่ไหม
อุ้ย ยังยัง ตรงข้างสักหน่อย
อืม ให้มือออกได้
รูตื้นอยู่
รูมันตื้นใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะ เอาสิบตัวแล้วกลับบ้านเนาะ
ใช่เอาพอแล้วกินอิ่ม
อืมปูมันนะฮะ
อืมรูตื้นนะแต่รูมันเล็ก
อันนี้คุณรู้นะฮะ ยาวไป ตัวที่สองของออกัสนะฮะตัวแรกบอกว่าตัวตัวน้อยนะฮะ
หืม
ที่ไหนได้ครับตัวใหญ่
ตัวเบลเลอร์
หนีบมือไปสามทีเลือดซิบ มีแย่มีแย่ เฮ้ย โดนไหม โดนไหมโดนไหม
ไม่ได้
โอ้ไม้หักคาอีก พร้อมยัง มา ลุ้นใช้เวลาหนึ่งนาที ออกแล้วใช่ไหม โอ้ ออกกัดขุดรูเก่งนะ มันตื้นอ่ะกัด
มันตื้นมันอยู่ประมาณลงไปอีกนิดนึง แต่รูมันเล็ก เราอะไรต้องขุด
ตัวเล็กตัวอร่อยเลยนะ
เล็กอร่อยกว่าใหญ่นี่ไงใกล้ถึงมันละ
ใกล้ถึงมาแล้วฮะร้านบอกใกล้ถึงมาแล้ว ตัวที่สองเรา ออกัสบอกว่า
ว้า
ได้มาแล้วอุ้ยตัวที่สองกัส
เนี่ยน่ากำลังกินเลย
ไหน ไหนดูดิ
นี่ครับ
อืม ปูนาของออกัสนะฮะตัวที่สองเรา ดูดิ อุ้ยดูใกล้ๆดิ อุ้ยนี่ ตัวที่สองนะครับโอเค อ่ะ ไอถุงตัวเมียอีนี่ ตัวเมียตัวผู้ดิ
ใช่ตัวเมีย
โอ้ตัวตัวเมียครับมันแน่นอน
ถ้าตัวผู้มันจะยาวเลย
โอเคนี่นี่คือตัวเมียนะฮะปูนานะฮะ
ยาว
ออกกัดได้สองตัวนะครับผมเราสิบตัวพอนะ
ใช่
อืม
ผมข้ามใช่ไหม
เออ
เลยบอกว่าต้องโดดไป
เฮ้ยมันไม่ลึก
หนึ่งสองไปข้าม
นั่นไง ไปฮะออกัสบอกว่าตัวที่สามถึงแล้วนะฮะ
แง่ เฮ้ยวิ่งเข้ารูเลย
โอ้ย
นี่ เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยจะมีจะมี
ได้ไหม
ได้แล้ว
อ่ามา
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้ตอนนี้ออกัสต่อสู้กับปูฮะ
ได้แล้ว
มาแล้วครับตัวที่สามเราไวมาก
ตัวเมียแก้ว้
โอ ยมันแพบนะฮะออกัสโคตรไว
เฮ้ย เหี้ยแล้ว
เฮ้ย
ไปไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่า
ปล่อยปูเอ๊ะเกือบไปแล้วเกือบปล่อยปู
ได้แล้ว
<laughs> นี่ฮะตัวที่สามเราได้แล้วฮะไวมาก
ตัวใหญ่มากครับ
อุ้ยตัวใหญ่ดีนะมันไม่มีกล้าม
ว่า
นะกัดฮะ
มีกล้ามข้างเดียว
ดีแล้วกัดจับง่ายไง โอ้ย ได้ตัวที่สาม ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วกัดนะ
ใช่
นี่ไหนขอดูหน่อยดิ โอ้ตัวใหญ่มาก ปูนาของเรานะฮะออกัสหาได้ตัวที่สามนะฮะ เดี๋ยวสิบตัวกลับบ้านกันนะครับผม ถุงก็ขาดด้วยนะ ถุงมาไม่ดี
ลืมดู
นี่ โอ้ไม่เป็นไรเรามีที่ที่ซ่อม กัดตอนนี้เราเจออะไรกัน
เจอปู
ตรงนี้เนี่ยรูปูนะฮะนี่อันนี้
รูนี่เหรอ
เออนี่ออกัส นั่นแหละเห็นไหม ไม่ใช่ดูหน้าดูหน้า เออนั่นแหละ
เออ
นี่นะอากาศจะ
มันลงไปแล้ว
ลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ามั่นใจ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ว่ามี
มั่นใจ มีตัวแน่นอน
ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะรู้หัว หรือขี้ดินออก คุณรู้ลึกๆก่อน นั่นแหละ ระเบิดก่อนฮะนี่นะฮะ
ทำดูรูล่างก่อนดูรูลงล่าง
อืม
อืมดูขาแล้ว
เอา เดียวกันป่ะ
ไม่รอดแน่
รู้ไปทางไหน
ลงไปข้างล่าง
คือไม่รู้หรอกก็รู้จริง
นี่รู้จริงเลย
โดนไหม
โดนขามันแล้วมันก็วิ่งลงไปข้างล่าง
เอาละโดนขาหลานบอกโดนขาแล้วตัวที่สี่เรา
รูเล็กกว่ารูสองเลย
โอ้ย โดนไหม
เฮ้ยเอ้าหายไปไหนวะ รูมันตันแล้วอะ เมื่อกี้โดนอยู่เลยนะ
รู้ล่างเปล่า
โพรงมันลงนี่อ่า
หลานบอก
ว่าแล้วเมื่อกี้ ลองโพรงเดียวไม่เจอ
หลานบอกเจอ
เดี๋ยวขอลองเอาโพรงสองก่อน นี่ โพรงสองตันแล้ว โพรงสุดท้ายหลังใหญ่เหรอ ว้านี่ไง
เจอแล้วเหรอ
ตัวเล็กแต่ว่า ต้องขุด
ตัวเล็กฮะเจอตัวเล็ก ขูดอีกแล้ว
ลึก ลึกเหมือนไอ้รูแรกเลย
โอ้ย
ตัวน่าจะไม่ใหญ่นะที่โดนไปเมื่อกี้
มันมีรูหลอกใช่ไหม
น่าจะใช่
โอเค ตัวที่สี่แล้วนะฮะหลานบอกได้เยอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปูนาคาเก
โอ้ย โอ้ได้มาอีกแล้วตัวที่สี่
เฮ้ยนี่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นี่ฮะเป็นไงตัวนี้ง่ายไหม
โอ้
ง่ายฮะ
พอได้ยุ
พอได้อยู่ไปตัวที่สี่เราครับแป๊บนึง เอา
เฮ้ยเจอรูใหม่แล้ว
รูใหม่ก็มีนะฮะอากาศบอกเจอรูใหม่ เอาเก็บปูก่อนกัดเดี๋ยวหาย
ว้ายจะหนีบจะหนีบ
ตัวที่สี่ของเรา
เนี่ย
โอเคแจม ออกัสบอกว่าตัวที่ห้ากำลังมานะฮะ ล้วง
ไม่ใช่ห้าลุง
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ห้าใช่ไหม
ใช่
ตัวที่หกเลยเหรอ
ใช่
ห้าหกเลยเหรอมีกี่ตัว
สองตัว
อุ้ยสองตัวนะฮะรูนี้ อุ้ย
เนี่ยกำมาแล้วสองตัว
กำไว้สองตัวด้วย จับปูสองมือ แล้วกำสองตัว
นี่อันนี้จับปูสองแขน เอาแล้วมาแล้วครับ
<laughs> เอาเลย
วิใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
ใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง มาแล้ว แม่งฟุกมากนะฮะ
แบบเมื่อกี้เอาตีนใหญ่ลงไป
เอ้ย
เจอเซย
จับดีๆนะ
เฮ้ยเฮียแล้ว พี่แล้วครับพี่แล้วไอ้จ้า
เอ้ยตัวใหญ่กัด ไหนดูดิดูหน่อยดิ ไหน
แบบนี้ครับ
ไหน
ใหญ่กับเล็กน่าจะน่าจะเป็นคู่
โอ้ ตัวใหญ่นะครับกัด
เดี๋ยวขอล้างก่อนนะครับ
โอ้ย
ฮุกเจอ
สุดยอดเลย นี่ตัวผู้กับตัวเมีย
เอ้เอา คู่กันเลยนี่ผู้นี่เมีย
นี่เฮ้ยปูหลุดกัดปูออกแล้วตัวหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
นี่ฮะเอาใส่ก่อนเลย
นี่ครับ
เฮ้ย
แต้มที่
หก โหสุดยอดออกัส จับปูสองมือสองตัวเลยครับ สุดยอดนะครับผมโห ดูกันต่อฮะ
อันนี้ง่ายอยู่แล้วลูก
โอ้ย ได้อีกแล้วนะครับ โอ้ยออกัสนะฮะตัวหาหนู ไปตัวหาปูจิบหาแล้วหาหนูไปซะละ ไอ้มันๆเลยนะหน้าหนาวนะกัสเนาะ
ใช่ปิ้งกิน
อื
แหวกแล้ว
ครับหลานบอกได้ปูอีกแล้วฮะ เพิ่งจะย้ายมาฝั่งนี้ ไหน
คอยดู
โดนอีกแล้วฮะ
โอ้ดู ตื้นๆแล้วขอขุดก่อน
เอา ตื้นๆนะฮะ
อืม
ลุ้นตัวกัน
ให้ดาวตัวใหญ่ตัวเล็ก
ไม่รู้ดิ ตัวใหญ่
แทนแทนแทน เปิดมาตัวตัวเอาแล้วเอาแล้ว
ไหนดูดิ ตัวไหนดูดิ
เอาแล้วเอาแล้ว ตัว
ไหนไหนไหน
ตัวเล็กครับ เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยล้างให้สะอาดนะฮะ โอ้ย
หนีบนิ้วอย่างเดียวเลย โอ้โอ้โอ้
น่าจะเกินสิบตัวละสิบห้าตัวได้สบายเลยเนี่ยลูกมันเยอะมาก นี่
ตัวผู้ครับ
โอ้ตัวผู้ครับ
โอ้ยอ้าว
หนีบ
หนีบเอ็ก
หนีบอีก เออ เอาไปตอนนี้จะออกมาอีกแล้ว
ตามมาลุง
นี่ฮะ ตัวที่เจนเจอบอกรูใหม่นะฮะ
นี่รูใหม่
อ่ะ
อันนี้มัน
เดี๋ยวมันแข็งเอาได้ไหมครับ มาลุ้นกัน
เรียบร้อย
เจอตัวแล้วอ่ะ
เอ้านี่ไงรูมัน รูใหญ่อยู่
อืม รูใหญ่อยู่ฮะ
โอ้ยแมลงแอบกลัว
แมงตด
แมงตด กัดและตดเหม็น แต่บอกว่ามันมาทะลุฝั่งเนี้ย
ออกรูนมา
โอ้ หืมมันโค้งมากเลย
รูมันลึกไป
เฮ้ยเฮ้ยแม่รู้หลอกรู้หลอก
เออรู้หรอก
จริงๆมันโค้งลงนี่
ขูดอีกแล้วฮะขูด ขูด งัด
เดี๋ยวนะดูหนึ่งสอง
งัด งัดลงงัดลงเออ
เออได้แล้ว
กัดบอกว่าจะเชื่อมือกัดสิ
มาครับ ไหนวะ บ้า
เจอแล้วใช่ไหม
หายไปไหนแล้วไม่รู้ แสดงว่า
รู้หรอก
มันออกไปก่อนเฮ้ยนี่ดินี่ไงเจอแล้ว
อ๋อเจออีกแล้วฮะ เจออีกแล้ว มันแข็งเลยไหม เอาไหวไหม
นะ
เอ๊ะ
เอ๊ะไปไหนแล้ววะ เอาเฮ้ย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  หืมแม่กล้าหลอกกันเหรอ
ไหน
กล้าหลอกกันเหรอ
โอ้ได้อีกแล้วนะฮะ
กล้าหลอกกันก็ต้อง
ไอ้ โดนอีกแล้ว
ปิงปิงครับปิงปิง
ปิ้งปิ้งตัวผู้ฮะ
ตัวผู้ครับ
เอา
เยอะเลย
เยอะเลย โอเค
อืม ปิงปิงครับ
สุดยอดนะฮะออกัส
นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้ว
สายลุย <laughs> เห็นตีนไงเมื่อกี้ลุงเห็นตีนออกัสบอกได้ตัวอีกแล้วฮะเอา ไอ้
ติ๋วหลิวเงี้ยกัดกรอบๆเลย
มันๆเลย โดนอีกแล้วนะฮะออกัสบอกโดนอีกแล้ว
หนีบมือด้วย นี่ตัวผู้แก้วนี่เจอตัวผู้แล้ว
ตัวผู้
ก็รูมัน
ดูหน้าเอง ดูหน้าดูใหญ่
นี้
เออ
ก็รูนี้
อืม เริ่มมับเลยเนี่ย
ว่ามีตัวไหม
มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ถ้าจับได้นะ
เออ
มันเข้าไม่ได้อะมืออะ มันเป็นแป๊ดแหละ หรือว่ามีผมว่า
มี
ศูนย์ตัน ไปแค่นี้ตันเลย
อ๋อ นี่ก็มันแอบรู
ถังกาแฟ
มันแอบรูอยู่
ไอตัวที่รูไม่มีแสดงว่ามันออกไปแล้วออกมันยังไม่เข้ามา ตัวนี้โอ้โห
นี่ไหม
โอ้โห สังสีอยู่ข้างในเนี่ย
ตรงนี้ไหมกัด
นี่นี่รู้รู้ นี่ก่อน
มีตัวไหม
บัว อันลืมจะโอ้ยบิด เจ็บเลย บ้าอันนี้
ไม่มีตัว ไปฝั่งนู้นต่อ ลุงไงกัดฝั่งนู้นเนี่ยรูเยอะแยะเลย
ไปดูดู
ดูดิเมื่อกี้เรายังไม่ได้หาทั่วถึงเลย นี่ฮะ
เดี๋ยวลง นี่ไหน
ฝั่งฝั่งนู้นไงกัด
ว้าว
ลงฮะ หาปูนากันครับผม
นี่ไงเจอแล้ว
หนึ่งรูนะฮะ
เรียบร้อยครับ
มา มาอีกแล้วครับ โอ้โหดูนะฮะ ออกัส มีตัวเป็นโดน
ตัวมันโดนเลย
โดนแน่นอน ปูหนีบ อันนี้ได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ มือ มือฉมังจริง ต้องจับ
ตายแล้ว
ต้องเป็นด้วยนะ
ไม่เป็นไม่ได้ปูหนีบมือ
เขาโดนหนีบไปแล้ว <laughs> ตัวแรกเลยเลือดอาบไหม <laughs> โดนเดี๋ยวดิ โอ้ยตัวที่สองอีกแล้วครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ารูมาไว้ก่อนโอ้โห นี่ฮะ
แน่นอน
เด็กหาปูฮะอุ้ยนี่ตัวเบลอเลยนี่นี่ในความมือนี่อู้หลายตัวเลยเนี่ยโอ้โหรุ่นใหม่ด้วย เอา โอ้โหอากาศสุดยอด โอ้โห มาดูฮะอากาศเห็นขุยปูนะฮะ
หนึ่ง สองสาม
อึ๊บ
ถ้าเดาได้ไม่ได้
ได้ดิ
อุ้ยไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะเอาไปนี่แน่เลย
ไอ้ โอ้ตัวใหญ่โอ้โห นี่ดูออกัสนะฮะหลานชายผมนะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะมีหนีบแน่นอน
ใหญ่ครับ อืม ดีนะรูมันรูมันวนออกอะ
อืมเราเห็นรูก่อนนะ อึ๊บ ไปก่อนนะ จับมีตัวเป็นโดนนะครับผม
มีตัวมันโดน
โดนหนีบมือ
ไม่ได้ครับ
ฝั่งนู้นนะกัสฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้เหรอ
เออ
เนี่ยนะ
เออตรงนี้แหละตั้งแต่ตรงนี้เลยเรายังไม่ได้หาเลยตรงนี้ ไปฮะ
ที่มันไม่ดันน้ำนะ ดันแล้ว
อืม นะฮะ
ดู
ไปข้างหน้ากัสนี่เขาถอยหลังมา
นี่รูหนู
เออกัสถอยหลังมา นั่นแหละ ฮึบ
แม่ รูเดียวกันนะเนี่ย
ได้แล้วนะครับ สุดยอดดีได้ไปหนึ่งแต้มแล้วฮะ
ดูก่อน
เจอออกัสนะฮะ ออกัสบอกว่ามึงอยู่รูไหนกูกูล้วงทีละสองรูนะเจอเลย รูตัน รูเดียวกันเฮ้ยออกมา สุดยอด ได้มาอีกสองแต้มนะฮะ โอ้ไปยังกลับยัง
อืมเป็นสิบแล้วเนี่ย แล้วแต่เลย
ไป
ไปครับหืม
ไปนะเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่บ้านแล้วถ่ายให้ดูแล้วกันนะ
ใช่
อ่ะล้างหนูปูล้างก่อน เป็นไงวันนี้ได้สิบกว่าตัวแล้วกันเนาะ
โอ้ เยอะมากเลย
โอ้ยไปล้าง
คุ้มค่า
คุ้มค่าการที่มาถ่ายคลิปกับออกัสนะฮะวันนี้
มาเลยกับผม
หลานชายพามาล่าปูนะฮะ เอาล้างน้ำ
ล้างตัวด้วย
ล้างตัวด้วย ดีๆถุงขาดนะมึงหมดเลยทีเนี้ย ไม่ได้แดกเลยนะ
อุ้ย
นี่ฮะบรรยากาศอ่าอุตรดิตถ์นะฮะทำนาทำสวนทำไร่ฮะที่นี่ก็จะทำนาอย่างเดียวนะ
น้ำเย็นครับ
บ้านเราจะทำนาอย่างเดียว ไปกัด บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะฮะไหนขอดูปูหน่อยสิ โอ้โหเต็มเลยเดี๋ยวไปดูที่บ้านกันอีกทีนะ
หลายตัวครับ
ไป วันนี้เราก็ภารกิจสำเร็จแล้วกันนะ
ใช่ครับ
เราได้ปูเกือบยี่สิบตัวนะ
ใช่
แค่ที่แรกเอาเป้าหมายแค่สิบตัวเอง
อืมได้มากกว่าสิ
โอ้โหเราไม่ถึงชั่วโมงแล้วกันนะ
ใช่ครับ คุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามากนะ
ตัวแรกหืมอย่างนายแล้วอะไรมา แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเอง
ใช่
อืม
เดินไปแบบเดินไม่ไกลมาก
ไม่ไกลเนาะประมาณสามโลได้นะ
ใช่
ไปกลับ บ้านอยู่นู่นนะฮะ นี่ที่เรามาหาปูนะฮะนี่คือปลายนาเรานะครับผม บ้านเราก็อยู่นู่นนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศบ้านนอกนะฮะ มาหาปูกันจับปูจับปลา ต้องให้คนพื้นที่นะฮะผมก็งมไม่เป็นนะครับผมก็กลัว <laughs> นี่ฮะต้องเอากัดนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเขากับน้องจะมีช่องนะจะสร้างช่องให้นะครับผมโปรดติดตามนะฮะ ออกัส สายล่า ปูปลาหมากาไก่เฮ้ย <laughs> มีเป็ดด้วยนะฮะใครสนใจเป็ดก็ ทักมาได้นะฮะเลี้ยงเป็ดขายนะฮะออกัส คู่ละร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคฮะ ไปกลับบ้านกันออกัส กี่ตัวดูดิ
ได้ผลว่า
หลายตัวอยู่
ดูดิเอา
เดี๋ยว
เมื่อคืนนี้ห้าตัวมันมันเยอะกว่าเมื่อคืนนี้
นี่ ลงน้ำไปจับมานะฮะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
สาลงทุนนะเนี่ย
เมื่อวานจะแวะไปหาอยู่ ไปไข่สนุกกับพ่อ
อืม
ตัดหญ้าก็ครึ่งวันแล้วอะ
นี่ โอ้ย โอ้เยอะแยะเลย
ไหนบอกไม่ได้ไงเนี่ยคน
นี่
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยมีกล้ามด้วยอ่ะ
งาน
ทานน้ำยาปูได้เปล่า
ล้าง ไม่ได้แล้วไปย่าง
เขาจะย่างจริงนะครับ
ย่างสดๆนู่นใส่นู่นเลยก็ได้กัด
ผมไม่ยากเลยกินน้ำยาปูอยู่
กัดนู่นเทใส่นู่นเลย
เอาคนนั้นไม่รู้
กว้างหน่อย
เอา
อืม